True Digital Park ศูนย์กลาง tech และสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ตอบโจทย์ Work Lifestyle ครบทุกมิติ ออฟฟิศตกแต่งครบติด BTS ปุณณวิถี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับผม ช่วงนี้มีคนถามมาหลายคนใน inbox ว่าไอยา NAC เนี่ยมันคืออะไรนะฮะแล้วก็มันมีประโยชน์ยังไงบ้างกับเรื่องของภูมิคุ้มกันอะไรนู่นนี่เนี่ยวันนี้ก็เลยหาข้อมูลมาให้นะครับเลยมาเล่าว่า มันเกี่ยวอะไรกับโควิดด้วยเพราะว่ามีคนพูดถึงยานี้เยอะนะครับก็ช่วงที่ผมอัดเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราเรียกว่าอยู่ระลอก5นะเวฟ5นะครับถ้านับเป็นปีก็ปีที่3นะฮะถ้า เตือนความทรงจำมานิดหนึ่งว่าโควิด-19 เนี่ยอยู่เราเมื่อช่วงปลายปี 2019 นะฮะตามชื่อเลยนะฮะ ก็นี่ก็เข้าสู่ปีที่3อย่างเป็นทางการนะครับ สถานการณ์โดยรวมเนี่ยนะฮะที่ประเทศไทยก็ 7-8 พันอยู่นะครับแต่ว่าที่อื่นเนี่ยอย่างในยุโรปเนี่ยก็เยอะนะฮะฝรั่งเศสด้วยวันก่อนรู้สึก ไปถึง 500,000 อะไรแบบนี้นะฮะเมืองไทยเองก็ประมาทไม่ได้นะฮะถึงแม้ว่าจะดูสถานการณ์ทรงๆแต่ว่ามันอาจจะขึ้นไปได้ถึงหลากหลายหมื่นต้องดูว่าทิศทางจะเป็นยังไงแล้วก็ข้อมูลหลังๆเนี่ยคือว่าการติดเชื้อเนี่ยเป็นสายพันธุ์โอมิครอนเกือบทั้งหมดเลยนะฮะแต่ตัวเลขล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมาที่ประเทศไทยเนี่ยเข้าใจว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นโอมิครอนนะครับ ก็ ตัวเลขนะฮะตอนนี้เนี่ยถ้าเอาทั้งโลกตั้งแต่เริ่มมีการระบาดมาเนี่ยก็ทะลุ300ล้านไปแล้ว นะครับหลายคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญก็บอกตรงกันนะว่าโควิดเนี่ยมันก็คงจะไม่หายไปไหนนะฮะมันคงจะอยู่แต่ว่า มันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าโรคประจำถิ่นหรือเปล่านะครับบางคนก็บอกเฮ้ยมันยังเร็วเกินไปที่จะพูดแบบนั้นต่างๆนานานะครับแล้วก็ตามเนี่ยนะฮะก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็วางแผนนะฮะที่จะรับมือว่าปีนี้นะฮะปีนี้จะทำให้โควิด -19 กลายเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ เป็นโรคประจำถิ่นเราเป็นยังไงมันก็จะเป็นเหมือนโรคระบาดทั่วๆไปเช่นไข้หวัดใหญ่อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับชีวิตปกติมากขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะยังมีมาตรการบางอย่างที่ยังต้องทำอยู่นะครับแต่ว่าการเดินทางอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้ถูกจำกัดมากนะครับ สิ่งที่ทางสาธารณสุขตั้งเป้าไว้ก็คือว่าจะต้องทำให้โควิด -19 เนี่ยมันอ่อนแรงลงนะครับ อ่อนแรงลงถึงขนาดที่ไม่ทำให้คนติดเชื้อป่วยหนักจนเสียชีวิต นะครับแล้วก็ทุกคนหรือว่าคนส่วนใหญ่ต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับโดยแน่นอนก็มาจากการกระตุ้นเข็ม3เข็ม4นะครับรวมถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความเสี่ยงให้มีระบบแล้วก็ยารองรับเพราะยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องมีคนเข้าโรงพยาบาลบ้างนะฮะผมคิดว่าเราคงต้องใช้ชีวิตกันแนวนี้แหละเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยนะครับมัน มันคงจะไม่ใช่แบบโอ้หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะต้องมีโควิดไปอีก สักระยะหลายๆปีเลยแหละนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะปรับตัวให้โควิดกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราได้เนี่ยนะฮะมันจะกระทบกับเรื่องเศรษฐกิจเยอะมากนะครับเราควรจะอยู่กับมันอย่างไม่วิตกกังวลมากจนเกินไปแล้วเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้นะฮะในฐานะ ประชาชนคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็แน่นอนครับสิ่งที่ต้องทำอย่างเข้มข้นนะฮะก็คือการดูแลตัวเองนะครับเราก็คงไม่ต้องทบทวนนะว่าการดูแลตัวเองจากโควิดนี่มีเรื่องอะไรบ้างนะครับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็ฉีดให้ครบใครที่ถึงเวลา boost แล้วนะฮะก็ไป boost นะครับก็ตอนนี้เขาก็เริ่ม boost กันเยอะแล้วนะครับแล้วก็ วัคซีนเนี่ยไม่ได้กันติดนะฮะต่อให้คุณจะฉีด4เข็ม5เข็มนี่ก็จะติดได้นะครับแต่ว่ามันจะช่วยป้องกันอาการหนักได้แต่ดีที่สุดเลยคือไม่ติดดีกว่านะฮะก็ฉีดวัคซีนไม่ว่าจะฉีดกี่เข็มก็ตามนะครับก็ยังคงต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดนะฮะในการป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็อย่างหน้ากากอนามัยเนี่ยก็ต้องเลือกแบบที่ได้มาตรฐานด้วยนะฮะมันจะต้องมี ว่ามีกี่ชั้นกี่ชั้นอะไรแบบนี้นะฮะรวมถึง ล้างมือบ่อยๆนะครับ ถ้าใครลืมไปแล้วว่าล้างมือจริงๆต้องล้างยังไงนะฮะประมาณ20วินาที20วินาทีอาจจะไม่มีใครจับเวลาคือเป็นการร้องเพลง Happy Birthday 2รอบนะครับทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งส่วนใครที่ใช้พวก Smart Watch นะครับมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่มันจะ detect การล้างมือของเราอัตโนมัตินะฮะแล้วก็มันจะขึ้นนับถอยหลังให้นะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ช่วยได้เหมือนกันนะครับอีกอันหนึ่งก็คือไม่พาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะพื้นที่เสี่ยงคืออะไรนะฮะพื้นที่เสี่ยงแน่นอนคนเยอะพื้นที่เสี่ยงแต่ว่าจะเสี่ยงมากเลยถ้าคนเยอะด้วยแล้วเป็นอากาศปิดด้วยนะคืออยู่ใน indoor นะครับนอกจากนี้เนี่ย เราก็ดูแลตัวเองให้ถูกต้องนะฮะรักษาภูมิคุ้มกันให้ดีว่างั้นเถอะทำตัวให้แข็งแรงอ่ะจะช่วยเรื่องโควิดมากนะครับแต่ว่าต้องดูนะฮะว่า เราจะไปเอานู่นเอานี่มากินนะครับต้องดูข้อมูลอย่างระมัดระวังด้วยยกตัวอย่างเช่นฟ้าทลายโจรเนี่ยนะฮะฟ้าทลายโจรเนี่ยถ้ายังไม่ได้ติดโควิดเนี่ยบางคนกินนะฮะมันกินติดโควิดพอยังไม่ได้ติดกินไปซะเยอะเลยนะเพราะติดปุ๊บเนี่ยกินไม่ได้แล้วกินยาอย่างอื่นก็ไม่ได้เพราะว่าบางทีมันทำให้ค่าตับขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยฟ้าทลายโจรถูกระบุให้ใช้ในผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดแล้วนะฮะเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะครับไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโควิดที่รุนแรงนะครับและไม่ให้ยาฟ้าทลายโจรและยาต้านไวรัสร่วมกันเพราะอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้นะครับรวมถึงห้ามใช้ในเด็กหญิงตั้งครรภ์แล้วก็หญิงให้นมบุตรด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยาอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างนะครับต้องดูนะฮะต้องดูอ่านละเอียดให้ดีนะครับนอกเหนือจากข้อควรปฏิบัติพื้นฐานแล้วเนี่ยการดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงสำคัญอย่างที่บอกนะฮะเราต้องดูแลตัวเองให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงภูมิคุ้มกันแข็งแรงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะโควิดแต่เราก็เสี่ยงติดเชื้อต่างๆน้อยลงด้วยหรือถ้าเกิดว่ารับเชื้อมานะครับอาการก็จะไม่รุนแรงนะฮะแล้วก็เป็นที่มาของจะพูดเรื่อง NAC ให้ฟังนี่แหละนะครับถ้าใครได้ติดตามพวกข่าวเกี่ยวกับงานวิจัยด้านการแพทย์นะฮะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นข่าวตัวยาหนึ่งที่นักวิจัยพบว่าช่วยกระตุ้นการทำงานภูมิคุ้มกันนะฮะ นั่นก็คือ NAC นะครับหรือว่าชื่อเต็มๆของมันคือ N-acetylcysteine นะครับโดยงานวิจัยที่ตีพิมพ์เนี่ยเขาก็พูดถึง NAC to combat COVID-19 and evidence review นะครับของ Therapeutics and Clinical Risk Management นะครับแล้วก็ attenuation of influenza symptoms and improvement of immunity with NAC treatment นะฮะต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะครับว่าแต่เดิมเราจะคุ้นเคยกับ NAC เนี่ยในรูปแบบยาเม็ดฟู่นะครับอย่างแบรนด์ที่เห็นบ่อยๆทั้งในไทยแล้วก็เวลาที่ผมเดินทางไปต่างประเทศก็คือ Fluimucil แต่เดิมเนี่ยนะฮะถ้าพูดถึงยา NAC เนี่ย เราจะคุ้นเคยว่ามันเป็นยาละลายเสมหะมันเป็นเม็ดฟู่นะครับสีขาวนะฮะแล้วก็ต้านพิษต่อตับจากพาราเซตามอลนะฮะนอกจากนี้พบว่าเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะมีการนำมาใช้เป็นสารตั้งต้น ในการสร้างกลูตาไทโอนซึ่งเป็นสาร antioxidant ให้ร่างกายช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้ปกติต่อมาเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยศึกษาหลากหลายนะฮะอย่างที่ได้เล่าไปตัวบนเป็นต้นเนี่ยพบว่า NAC มีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่ปอดและเสริมภูมิคุ้มกันนะครับตัวอย่างเช่นงานวิจัยในมนุษย์พบว่า NAC ทำให้การตอบสนองทางภูมิคุ้มกันดีขึ้นนะครับช่วยดีท็อกซ์ตับแล้วก็ปอดด้วยนะฮะและในช่วงที่โควิดระบาดหนักๆนี่เองนักวิจัยได้เลือกใช้ยาต้นแบบ ของ acetylcysteine ที่มีชื่อทางการค้าว่า Fluimucil นะครับร่วมในการ รักษาผู้ป่วยโควิดที่ได้ผลที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ปีที่แล้วเนี่ยวารสารนะครับ Pulmonology นะฮะได้เป็นการตีพิมพ์ผลการศึกษาการใช้งาน NAC ในการรักษาภาวะปอดอักเสบในผู้ป่วยโควิดที่มีอาการปอดอักเสบในระดับปานกลางนะครับเขา ทำการศึกษาเนี่ยโดยแบ่งผู้ป่วยเป็น2กลุ่มนะฮะ กลุ่มแรกก็ได้รับการรักษาตามมาตรฐานสำหรับโรคโควิดปกติ กลุ่มที่2เนี่ยได้ NAC เพิ่มเติมนะครับ 1,200 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวันนะฮะร่วมกับการรักษาตามมาตรฐานสำหรับโรคโควิดทั่วๆไปจากการศึกษาพบว่าผู้ที่ได้รับ NAC ควบคู่การรักษา แบบมาตรฐานมีความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในเชิงสถิตินะครับและการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็พบว่าเปอร์เซ็นต์ที่ปอดถูกทำลายลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติแถมระดับโปรตีน CPR ที่บ่งบอกถึงการอักเสบรวมถึงระยะเวลาในการรักษาตัวในโรงพยาบาลก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มของผู้ป่วยที่ไม่ได้รับยา NAC จากผลการศึกษาสามารถแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของ NAC ในการช่วยรักษาผู้ป่วยโควิดนะฮะที่มีภาวะปอดอักเสบร่วมด้วยอย่างมีประสิทธิภาพและมีความเป็นไปได้ที่จะช่วยลดความรุนแรงของโรคด้วยนะครับโดยจากการศึกษาเนี่ยพบว่ายา NAC ใช้ได้อย่างปลอดภัยในระยะยาวและสามารถใช้ในเด็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวโดยผ่านการรับรองจาก USFDA หรือว่าอย.ของสหรัฐอเมริกามาหลายปีแล้วนะฮะรวมถึงผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ของประเทศไทยด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะ ยาทุกชนิดนะต้องปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนเลือกใช้นะครับสรุปอีกทีนึงนะฮะเพราะว่ามีคนถามมาในประเด็นนี้เยอะจริงๆเนี่ยนะครับประโยชน์ของ NAC เนี่ยนะในการป้องกันและรักษา อาการจากโรคโควิด -19 เนี่ยนะฮะมีด้วยกัน4ข้อนะครับข้อแรกคือช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับทำให้การทำงานของเม็ดเลือดขาวดีขึ้นนะครับข้อ2คือลดการเพิ่มจำนวนไวรัสของร่างกายนะครับโดยมีการศึกษาในหลอดทดลองพบว่า NAC สามารถลดการแบ่งตัวของไวรัสได้นะฮะข้อที่3นะครับลดความรุนแรงของภาวะปอดอักเสบได้ NAC มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระและยับยั้งการสร้างสารสื่ออักเสบนะครับข้อ4คือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอดนะฮะลดการอักเสบในระดับที่รุนแรงลดอัตราการเสียชีวิตได้นะครับโดยลดการเกิดกระบวนการอักเสบจากบริเวณที่ติดเชื้อเป็นเหตุให้ระบบการทำงานล้มเหลวนะครับ จนไปสู่การเสียชีวิตนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับว่า NAC คือยาละลายเสมหะที่มีขายตามร้านขายยาทั่วๆไปหลายคนอาจจะเคยทานอยู่แล้วด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะผลเรื่องของความปลอดภัยดีนะครับซึ่งมีหลายยี่ห้อนะฮะแต่ต้องทำความเข้าใจว่ายาที่ขายอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแม้จะมีตัวยาหลักตัวเดียวกันอย่างที่เคยเล่าให้ฟังในหลาย EP ที่เราพูดถึงเรื่องยาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน2ประเภทนะฮะคือประเภทแรกเรียกว่าเป็นยา original นะฮะหรือว่ายาต้นแบบยา original เนี่ยคือคนที่คิดอะเราเรียกว่า original นะครับซึ่งเขาก็จะมีการคิดค้นทำวิจัยอะไรนานมากนะครับยา original ตัวหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าถ้าแบบใช้แบบเต็มที่นะฮะหรือแบบเป็น5ปี10ปีนะฮะมันถึงมีสิทธิบัตรคุ้มครองอยู่นั่นเองนะฮะเขาก็จะจำหน่ายยา original ของเขาเนี่ยนะคนที่วิจัยเนี่ยเขาก็จะวิจัยเรื่องประสิทธิภาพในการรักษาโรคมีความปลอดภัยวิจัยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้จำหน่ายอยู่คนเดียวก่อนนะฮะเรียกว่าเป็นสิทธิบัตรยานะฮะจนกระทั่งถึงกี่ปีก็ว่าไปรู้สึกปัจจุบันนี้20ปีผมไม่แน่ใจนะฮะทีนี้พอหมดปุ๊บนะฮะ20ปีปุ๊บเนี่ยบริษัทอื่นก็สามารถเอาสูตรเคมีของตัวยาสำคัญเนี่ยไป ทำก๊อปปี้ขายว่างั้นเถอะนะครับได้นะฮะจนทันทีที่มันหมดไอ้ตัวสิทธิบัตรนะฮะพอเป็นกลุ่มยา original เขาสิทธิบัตรหมดปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะกลายเป็นยากลุ่มที่เรียกว่า generic ก็จะมาผลิตขายกันเต็มเลยเพราะว่าคราวนี้ใครๆก็ผลิตขายได้แล้วแต่ว่ายา original ก็จะยังขายอยู่ในชื่อ trademark เดิมของเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นยาที่ นำสูตรทางเคมีของตัวยาสำคัญบริษัทยาที่เป็น original เนี่ยไปผลิตนะคำถามคือแล้วยา original กับยา generic เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ ก็ต้องบอกว่า จริงๆเนี่ยมันคือเรื่องของกระบวนการผลิตนี่แหละที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับมาตรฐานกระบวนการผลิตที่แตกต่างกันแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือวัตถุดิบหรือว่าสารตั้งต้นเราเรียกว่า active pharmaceutical ingredient นะฮะอันเนี้ยมันก็จะมีความเฉพาะของแต่ละบริษัทที่อาจจะมาจากคนละแหล่งผลิตนะครับรวมถึงรูปแบบแล้วก็คุณภาพของบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ก็อาจจะแตกต่างกันด้วย แม้ชื่อยาจะเหมือนกันแต่มีความแตกต่างกันตั้งแต่มาตรฐานกระบวนการผลิตนะครับวัตถุดิบหรือสารสำคัญเราเรียกว่าสารตั้งต้นพวกนี้นะฮะหรือวัตถุดิบอื่นที่อาจจะไม่ใช่สารตั้งต้นก็ได้นะครับตัวผมเองเนี่ยเคยอยู่ในแวดวงของการขายพวกสารตั้งต้นในยาอยู่เหมือนกันนะเขาพอจะทราบประเด็นนี้อยู่สำหรับตัวยา NAC เนี่ยเป็นยาที่มีความไวต่ออากาศและความชื้นมากนะครับเมื่อสัมผัสอากาศจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้ประสิทธิภาพและคุณภาพของยาลดลงนะครับถ้าจะให้ดีที่สุดควรเลือกใช้แพ็กเกจแบบเม็ดแยกเม็ดต่อเม็ดเนาะเพราะว่า มันจะได้ไม่โดนอากาศใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้ยาเนี่ยมันต้องไปสัมผัสอากาศหลังจากเปิดนะครับ และความแตกต่างของยา original กับยา generic เนี่ยข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ งานวิจัยเนี่ยที่มีส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นว่างานวิจัยยาตัวนี้ทำนู่นทำนี่ได้เนี่ยมักจะมีแค่แบรนด์ original เท่านั้นที่ทำการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจะเป็นการยืนยันถึงประสิทธิภาพของยาได้ดีที่สุดนะฮะ ในวันที่สถานการณ์ของโควิด -19 ยังคงระบาดหนักเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อจะให้อยู่กับโรคนี้โดยไม่ประมาทและไม่ต้องตื่นตระหนกจนเกินไปนะครับเพราะว่า ใน ชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราอยากใช้ชีวิตที่แบบเดินหน้าต่อไปได้นะเพราะเราเหมือนกับติดหล่มโควิดมาหลายปีเนี่ยเราก็จะต้องมีความมั่นใจเนี่ยเดียวกันก็ต้องไม่ประมาทด้วยนะครับ วงการแพทย์เนี่ยก็กำลังวิจัยแล้วก็พัฒนาถึงการป้องกันแล้วก็รักษาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะอย่างผลการวิจัยของ NAC ก็ทำให้เรารู้ว่ายาละลายเสมหะที่เราเคยคุ้นเคยเนี่ยมีฤทธิ์ในการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็อาจจะช่วยนะฮะการรักษาอาการจากโควิดด้วยนะครับนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในวันที่เราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดและอยู่กับการแพร่ระบาดของโควิดนี้ไปด้วยกันขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ได้เวลาพัฒนาทักษะใหม่ให้ประเทศไทย Mission to the Moon Reskill Thailand ต่อยอดความเชี่ยวชาญด้านสื่อออนไลน์ที่เข้าใจคนทำงาน สู่การเป็นผู้นำในการพัฒนาทักษะใหม่กับ Mission Academy คอร์สพิเศษโดยรวิศ หาญอุตสาหะ อ้ำสุภกร และทีมงาน Mission to the Moon Media เตรียมรับชมการถ่ายทอดสดเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ ฟรี วันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2022 เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ missiontothemoon.co
True Digital Park ศูนย์กลางเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน